อ่าสวัสดีนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดเอ่อเกี่ยวกับเรื่องที่มีหลาย ๆ คนพูดว่าทุเรียนปลูกยากนะครับ ปลูกยากตายง่ายเอ่อทำยังไงก็ไม่สวยนะครับ ผมจะมาบอกว่าไม่เป็นความจริงนะครับ แค่แค่คุณทำอย่างง่าย ๆ มีวินัย มีความสม่ำเสมอ ไม่ต้องมีความรู้ทางเกษตรนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูแปลงนี้นะครับเอ่อ ผมเคยทำคลิปในช่องแล้วนะครับ เป็นพนักงานประจำไม่มีความรู้ด้านการเกษตร ไม่เคยทำเกษตรมาเลยนะครับ เคยแต่ตัดยางนะครับแต่ทำงานประจำอยู่กับผมนะครับ มาปลูกทุเรียนแปลงแรกนะครับ วิธีการทำงานที่ถูกต้องนะครับ นั่งคุยกันนะครับ ผมแนะนำไปนะครับ มาดูให้นะครับ แล้วทำอย่างนั้นมาไม่ต้อง ทำอะไรที่มันพิ วิเศษพิสดารเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับสำหรับแปลงนี้ ทำเลดีด้วยเพื่อนๆดูหลังผมนะ ติดถนนติดทางนะครับ เดี๋ยวแปลงนี้อยู่ที่กระแสบนนะครับ ถ้าใครอยากมาดูก็ทักมานะครับ มาเที่ยวดูก็ได้นะครับ เจ้าของก็ พพวกกันนะครับทำงานประจำอยู่ด้วยกันนะครับ อย่างที่ว่า ไม่มีความรู้ทางด้านการเกษตรแต่ทำได้ดีทำได้สวยนะครับ ขอแค่มีวินัยมีความตั้งใจนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำงานกันในคลิปครับ โอเคนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับสำหรับแปลงนี้ทุเรียนประมาณร้อยฝาต้นนะครับที่สามไร่ติดทางนะลาดยางเลยนะครับปลูกด้วยดินลูกรังนะครับปลูกจากกิ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเดี๋ยวพาเข้าไปดูการเจริญเติบโตนะครับสตอรี่คือคนที่ทำเนี่ยไม่มีความรู้ด้านการเกษตรเลยนะครับ แต่มีวินัยในการทำงานนะครับก็นั่งปรึกษานั่งพูดคุยกันนะครับตั้งแต่เริ่มปลูกเลยนะครับใส่ปุ๋ยทำยังไงเจอแมลงทำยังไงพ่นยายังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูผลการทำงานของเขากันนะครับผมก็ค่อนข้างภูมิใจนะที่แนะนำเขาแล้วได้แบบนี้นะครับแต่ทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ที่ได้แบบนี้คือทำงานให้ถูกต้องนะครับเจ้าของสวนมีความใส่ใจตั้งใจนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมพาไปดู นะครับมือใหม่ไหมใหม่แน่นอนครับไม่เคยทำสวนเลยนะครับอย่าว่าแต่พืชทุเรียนแค่สวนธรรมดาก็ไม่เคยทำนะครับเพื่อนโหหมากนะครับสวยมากนะครับปลูกหมากสวยกว่าผมอีกนะครับ เพื่อนบอกว่าใส่ขี้ไก่นะครับแล้วก็รดน้ำเนี่ยเขาให้น้ำตลอดนะเพราะหมากเนี่ยเอ่อหมากนี่ทุเรียนอะเพื่อนแบบนั้นอะหนึ่งปีแปดเดือนนะครับหมากปลูกพร้อมกันของผมยังโตไม่เท่านี้เลยหมากผมไม่ค่อยโตเพื่อน นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูทุเรียนเขาก่อน นะครับ หนึ่งปีแปดเดือนนะครับแปลงนี้ อึ๊บอ่ะ นี่นะครับเพื่อนๆดูนะแปลงนี้อยู่อยู่กระแสบนนะครับใครอยากเห็นของจริงเอ่อทักมานะครับมาดูได้นะครับ ทุกอย่างที่อยู่ในคลิปเป็นข้อมูลจริงนะครับผมสาบานสาบานได้เลยสาบานให้ตายได้เลยนะครับเพื่อให้ดูแล้วเกิดประโยชน์นั้นเพื่อนอ่ะเพื่อนดูนะครับผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะการเติบโตแบบนี้ครับนะครับหนึ่งปีแปดเดือนนะครับ ไฮไลท์คือเอ่อเป็นแปลงที่ทำจาก คนที่ไม่มีพื้นฐานด้านเกษตรเลยนะครับมือใหม่มือใหม่ขอแค่เริ่มต้นให้ถูกต้อง ขอแค่เริ่มต้นให้ถูกต้องเท่านั้นนะครับ อ่ะ ดูภาพรวมนะเพื่อน แถวเนี้ยเป็นแถวที่อยู่ริมทางนะครับซึ่งผมขอเขาไว้นะเพื่อนกันก็ขอไว้ว่าเดี๋ยวแถวเนี้ยถ้าผมมีเวลาผมจะเข้ามาแต่งกิ่งให้อยู่เรื่อยๆนะครับ ซึ่งผมแต่งเสร็จปั๊บเป็นแนวเพื่อนก็เอาดูเอาไปทำเองในส่วนของตัวเองนะครับ นี่นะครับเขาทำเองหมดนะครับแค่มีการพูดคุยกันเท่านั้นนะครับ จากที่ไม่รู้อะไรเลยนะครับ ทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับปุ๋ยให้ตรงเวลาน้ำให้ตรงเวลานะครับยาแมลงยาลายาขาดนะครับ สวยนะเพื่อนนะครับทรงก็สวยนะครับการจัดทรงการดูแลทรงนะครับ นี่นะครับถ้าอยู่ในละแวกเดียวกันนะครับแปลงลักษณะนี้ ถ้าพูดคุยกันอย่างนี้ผมก็จะเข้ามาดูให้เรื่อยๆนะครับมีปัญหาอะไรเราก็ไปเจอกันที่โรงงานทำทำบริษัทเดียวกันเนาะไปเจอกันที่บริษัทก็ คุยกันนะครับใบเล็กไหมเพราะอะไรคิดว่ายังไงนะครับปรับยังไงดีอ่ะ ใบโดนแมลงทำลายเอ๊ะเกิดจากอะไรทำยังไงดีนะครับเสร็จแล้วก็มาปรับปรุงแก้ไขแล้วมาแลกเปลี่ยนกันตลอดเพื่อนๆดูการเติบโตนะหนึ่งปีแปดเดือน เออลืมบอกไปปลูกจากกิ่งข้าง หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแปลงนี้ เพื่อนแบบนี้นะครับโตแบบนี้นะนะครับ เอ่อถือว่าเก่งนะครับ สำหรับผม อ่ะโอเคนะครับเพื่อน นู่นครับก็มีซ่อมมีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันนะครับ สำหรับผมแปลงนี้ก็ถือว่าเขาจบแล้วนะคำว่าจบไม่ได้หมายถึงว่าอวดเก่งหรืออะไรนะครับเพื่อนจบสำหรับทุเรียนเล็กหมายถึงว่า จบสำหรับทุเรียนเล็กหมายถึงว่าถ้าทุเรียนในอายุหนึ่งปีแปดเดือนคุณคุณดูแลมาแบบนี้นะครับมันคือการให้ปุ๋ยให้น้ำอย่างเหมาะสมถูกต้องนะครับฮิวมิกเป็นตัวเสริมนะครับ ทางใบยาแมลงยาลาทำอยู่เท่านี้นะแล้วก็ทำอย่างสม่ำเสมอถ้าคุณดูแลดูแลอยู่แบบนี้หนึ่งปีแปดเดือนคุณได้สภาพแบบนี้นะครับผมบอกเลยคือคุณจบแล้วสำหรับทุเรียนเล็กจบหลักสูตรแล้ว เอ่ออาจจะมีหลายคนนะครับบอกว่าเอ๊ะทุเรียนเรียนไม่จบหรือโม้หรืออะไรยังไงอ่ะเพื่อนๆฟังผมนะครับผมบอกว่าแปลงนี้เขาจบหลักสูตรทุเรียนเล็กหมายถึงอะไรครับ คุณดูแลมายังไงนะครับหนึ่งปีแปดเดือนได้ทุเรียนสภาพนี้ อีกสามปีข้างหน้าคุณก็ดูแลเหมือนเดิมเพราะว่ากระบวนการของเขาคือการเจริญเติบโตเท่านั้นเราทำเหมือนเดิมงานเคยทำอยู่แบบไหนทำเหมือนเดิมอากาศแบบไหนทำอยู่เหมือนเดิมนะครับคุณก็โตได้เหมือนเดิมสามปีห้าเดือนคุณได้ลูกแน่นอนนะครับผมถึงบอกว่าจบแล้วนะครับสำหรับทุเรียนเล็กความรู้ทุเรียนเล็กแต่กลับกันนะครับถ้าแปลงไหนปลูกแล้ว หนึ่งปีแปดเดือนได้โตสมมติว่าไม่โตเนาะสมมติไม่โตต้นโทรม คุณทำยังไงคุณทำห้าหกปีบางทีไม่ได้ลูกนะครับเพราะว่าทรงมันไม่ได้นะครับคุณก็ต้องหาทางเดินของคุณหาทางเรียนของคุณไปจนฝ่ามันจะได้ผลนะครับแต่สำหรับแปลงนี้ทำยังไงครับคือ ทำมายังไงทำเหมือนเดิมนะครับจบแล้วนะครับสำหรับผมความรู้คือจบแล้วชุดนี้นะครับอ่ะเพื่อนๆดูนะครับการเจริญเติบโต หนึ่งปีแปดเดือนนะครับนี่นะครับก็ค่อนข้างทึบนะนะครับถ้าเป็นส่วนตัวผมเองก็แต่งกิ่งได้อีกนะครับแต่อันนี้เป็นของเพื่อนนะครับก็ แล้วแต่เขานะครับ แล้วแต่ความพึงพอใจนะครับเห็นการเจริญเติบโตเพื่อนๆน่าภูมิใจไหมนะครับจากคนที่มือใหม่อ่ะเพื่อนคำว่ามือใหม่นะครับ นี่ นี่นะครับ เนี่ยเห็นปะก็ใบถ้าถ้าเพื่อนๆติดตามผมอยู่ก็จะรู้ว่าใบหนาฝ่าของผมนะครับผมจะแต่งกิ่งมากกว่านี้นะครับดูการต่อยอด นะครับ นี่นะครับ ผมจะสรุปให้นะครับคำว่ามือใหม่ความจริงไม่เกี่ยวกับการทำงานดีหรือไม่ดีนะครับอยู่ที่คุณเดินมาถูกทางหรือเปล่านะครับถ้าคุณเดินถูกทางเดินยังไงก็ถึงเป้าหมายนะครับแต่ถ้าท่านใดเริ่มโดยไม่ถูกทาง เดินยังไงก็ไม่ถึงเป้านะครับเพราะมันไปคนละทาง เนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ นะครับและถ้าเพื่อนผมอยากจะปลูกอีกสักสิบแปลง ก็ได้นะครับเพราะว่าเขาจบแล้วสำหรับหลักสูตรทุเรียนเล็ก นะครับนี่ไม่มีอะไรแต่ทุเรียนใหญ่ อ่ะเดี๋ยวอันนี้ก่อนนะครับนี่ โอเคแบบนี้นะเพื่อนหนึ่งปีแปดเดือนนะครับทรงพุ่มทรงต้นนะครับสวยงามใหญ่โตนะครับ เอ่อผมพูดก็อาจจะมีคนหมั่นไส้หรือเอ้ยมึงโม้อย่างงู้นอย่างนี้นะครับทุเรียนเล็กเนี่ยสำหรับแบบนี้คือจบแล้วคุณทำอย่างนี้ไปสามปีห้าเดือนสามปีไม่ไม่ถึงสี่ปีคุณก็ได้ลูกแน่นอนแต่สำหรับทุเรียนใหญ่อีกเรื่องนึงนะครับอีก ช่องทางอีกวิชาการหนึ่งอีกการทำงานแบบหนึ่งก็ไปอยู่ที่ แล้วแต่ต้องไปดูผลงานกันนะครับก็คือคำว่าผลงานคืออะไรสำหรับทุเรียนเล็กคุณดูสภาพต้น ดูสภาพใบรู้เทียบอายุเสร็จคุณจะรู้ว่าคุณจะได้ลูกตอนเท่าไหร่สามารถเทียบได้นะครับ แค่คุณทำงานเหมือนเดิมคุณก็ได้ผลผลเหมือนเดิมมันเป็นธรรมดาของโลกแต่ถ้าเป็นทุเรียนใหญ่จะดูจากได้จากอะไรครับจากสภาพใบได้นะครับจากผลผลิตจากต้นทุนเพราะมันมีเรื่องของกำไรเข้ามาเกี่ยวข้องใครทำต้นทุนน้อยกำไรเยอะต่อไร่อันนั้นคือคนที่เก่งกว่าประสบความสำเร็จมากกว่านะครับโอเคประมาณนี้นะเพื่อนผมพาชมนะครับเป็นกำลังใจให้คนที่คิดว่ามือใหม่นะครับหลักการง่ายๆคุณเดินทางเริ่มเดินทางให้ถูกนะครับอย่าอย่าลองผิดลองถูกเด็ดขาดแปลงนี้เขาไม่ได้ลองผิดลองถูกนะครับผมบอกยังไงเพื่อนทำแบบนั้นนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ นะครับความรู้พวกนี้ส่งต่อกันนะครับผมก็ได้มาจากเพื่อนผมได้มาจากผู้รู้เรามาส่งต่อให้เพื่อนของแปลงนี้เขารู้ไปทำไปเขาก็ไปส่งต่อให้คนที่เขาหวังดีเพื่อนเขาหรือเอาไปใช้ประโยชน์ต่อความรู้ส่งต่อความรู้เสร็จแล้วเพื่อนเอามาทำเฮ้ยแบบนี้ไม่ดีเอามาคุยกับผมนะครับเราช่วยกันพัฒนาวงการไปในลักษณะแบบนี้นะครับนี่นะครับ ทำจากมือใหม่ ไม่มีความรู้เรื่องสวนเลยแต่มีสตอรี่นิดนึงนะครับตอนที่ปลูกที่แรก นะครับอ่ะผมมาปลูกให้ เกือบทั้งแปลงนะครับเพราะว่ามาเที่ยวหาเขาบอกว่าเขาจะปลูก อ่ะวันนี้วันนั้นผมก็เข้ามาเที่ยว พอมาปั๊บเห็นเพื่อนอยู่คนเดียวนะครับขนต้นพันธุ์อยู่คนเดียวก็ถามว่าเป็นไงอ้าวนัดแขกและแขกไม่มาสรุปเพื่อนขนต้นพันธุ์ผมปลูก นะครับก็เกือบหมดอะแปลงเนี้ย นะครับ เอ่อทีนี้ ระบบน้ำผมไม่ได้วางนะครับเอ่อทีนี้ ปลูกเสร็จปั๊บ ไม่ยอมใส่ปุ๋ยนะครับสำหรับแปลงนี้นะ ผ่านไปเดือนสองเดือนใบเหลืองนะครับก็มานั่งคุยกันบอกว่าใบเหลืองผมก็เอ้าทำไมไม่ใส่ปุ๋ยเพราะสไตล์ผมคือปลูกคุณต้องใส่ปุ๋ยแม่ยายเพื่อนทักว่าทำไมใบเหลือง <laughs> ผมก็บอกคุณไปใส่ปุ๋ยสิ พอใส่ปุ๋ยมาโอเคนี่คือการทำงานที่ถูกต้องให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับไม่ใช่ปล่อยให้ใบเหลืองดีนะครับที่โรคไม่เข้าเพราะมียาเชื้อรา ตัวที่ผมสั่งมาให้คือตัวที่ผมใช้แต่นะครับถ้าแปลงไหนที่ให้น้ำไม่ถูกต้องปุ๋ยไม่ใส่นะครับยาเชื้อราไม่ฉีดจะโทรมอย่างรวดเร็วนะครับและจะฟื้นต้นลำบากนะเพื่อนบอกเลยแต่อันนี้โชคดีนะครับที่เขามียาเชื้อรา ต้นมันจึงไม่ติดโรคเมื่อใส่ปุ๋ยเข้าไปมันจึงพุ่งและด้วยช่วงนี้เป็นหน้าฝนนะครับความจริงหัวน้ำในลักษณะแบบนี้ค่อนข้างห่างไปนิดนึงนะครับก่อนหน้านี้มีการคุยกันสำหรับแปลงนี้นะเพื่อนๆดูใบ แต่ยาแมลงเริ่มห่างแล้ว นะครับน่าจะ สิบห้าถึงยี่สิบ วันแล้วมั้งเนี่ยเอ่อแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเราดูภาพรวมนะ แต่เดี๋ยวต้องต้องต้องคุยกันนิดนึงหมายถึงว่าถึงเราคิดว่าดีจริงแต่ไม่ควรปล่อยห่างนะครับพวกนี้ต้องต้อง มีวินัยนะครับถ้าทุกสิบวันก็ต้องทุกสิบวันทุกสิบห้าก็ต้องทุกสิบห้านะครับไม่ใช่ว่าเห็นว่าใบดีเสร็จแล้วแล้วดึงออกไปอีกไม่ดีนะครับแบบนี้เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องต้องกลับไปคุยกันนิดนึงโอเคเพื่อดูใบนะครับใบจะใหญ่เห็นปะ แต่ตอนนี้มันร้อนนะตอนนี้นะครับเที่ยงเที่ยงมันร้อนมันตกนิดนึงมันไม่สดใสไม่เป็นไรนะครับแต่เราดูสภาพการแตก เนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่าเขาแตกมายาวแตกทุกข้อเนี่ยแสดงว่ารับอาหารได้ดีนะครับใบใหญ่นะครับแต่ทีนี้ เพื่อดูใบนะครับสมบูรณ์เนาะ สมบูรณ์ แต่มันห่อใบเพเงี้ยช่วงแดดนี้ไม่เป็นไรนะครับไม่ซีเรียสไม่ใช่ปัญหานะครับแต่แต่แต่ทีนี้แปลงนี้มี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 ทริคอยู่นิดหน่อยนะครับในช่วงที่ก่อนจะเข้าหน้าฝนแปลงนี้ใบเล็กนะครับผมก็มีการทักกับเพื่อนว่าหัวน้ำที่คุณติดตั้งอ่ะ มันให้น้ำได้ไม่พอเพียงกับทุเรียนนะครับเนี่ยมันห่างมันห่างพอมันห่างปริมาณการดูดน้ำเนี่ยเราดูดน้ำมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยต้นทุเรียนจะได้กินแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือมันออกไปหมดเพราะมันตั้งห่างลมพัดมั่งอะไรมั่งนะครับเอ่อก็เลยคุยกันว่าที่ใบเล็กเพราะน้ำไม่พอเมื่อเข้าฝนปั๊บถ้าใบคุณใหญ่นะครับแสดงว่า มันได้น้ำที่มากขึ้นแสดงว่าน้ำคุณไม่พอละทีเนี้ย สรุปพอฝนมาเนี่ยตอนนี้ปลายฝนแล้วนะครับทุเรียนใบใหญ่สมบูรณ์นะครับสมบูรณ์กว่าเดิมทรงเขาได้อยู่แล้วแต่ใบเล็กเท่านั้นนะครับสรุปว่าน้ำไม่พอนะครับการติดตั้งหัวน้ำแบบนี้นะครับให้น้ำไม่พอนะครับก็ต้องเอ่อเดี๋ยวพอออกฝนก็เพื่อนก็ต้องหาวิธีแก้เอานะครับก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับสรุปว่าก่อนนั้นเนี่ยน้ำที่ติดตั้งหัวเนี่ยมันไม่พอนะครับ แปลงนี้ร้อยฝาต้นก็เปิดทีเดียวจบนะครับมอเตอร์สามแรงนะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะครับคิดว่าทุเรียนปลูกยาก ผมบอกเลยไม่จริง นะครับมันยากเพราะคุณไม่เคยทำมันแค่นั้นเองนะครับแล้วคุณเริ่มต้นผิดถ้าคุณเริ่มต้นถูกแบบแปลงเนี้ย ถามว่าทำยากไหมก็ทำเหมือนเดิมนะครับ เมื่อ ปลูกมาสามเดือนเนี่ยแล้วต้นสวยนะสมมตินะเพื่อนๆคุณทำมายังไงล่ะใส่ปุ๋ยให้น้ำใส่ฮิวมิกพ่นยาแมลงยาลา สามเดือนสวยต่อไปคุณก็ทำเหมือนเดิมครับพอหนึ่งปีแปดเดือนมันก็สวยหนึ่งปีแปดเดือนทำมายังไงครับให้น้ำให้ปุ๋ยตัวหน้าสูงให้ฮิวมิกยาแมลงยาลานะครับอีกสองปีสามปีมันก็สวยเหมือนเดิมคุณเพราะว่าทำงานเหมือนเดิมได้ผลเหมือนเดิมกลับกันนะครับแปลงไหน ปลูกมา สามสี่ เดือนโอ้ต้นโทรมเชียใบเหลืองแมลงทำลาย แล้วไงครับ ถ้าทักมาหาผมผมให้คุณเปลี่ยนวิธีวิธีทำงานแต่ถ้าคุณเองคุณไม่รู้ตัวคุณทำงานเหมือนเดิม หนึ่งปีแปดเดือนคุณก็ไม่ได้ทรงนี้หรอกครับต้นมันก็โทรมเหมือนเดิมทำงานเหมือนเดิมได้ผลเหมือนเดิมนะครับถ้าใครรู้ตัวเร็วเปลี่ยนวิธีทำงานนะครับ ทำงานแล้วได้ผลไม่ดีเปลี่ยนวิธีวิธีทำงานใหม่มีสิทธิ์ที่จะดีนะครับถ้าวิธีทำงานใหม่ถูกคุณดีขึ้นแน่นอนโอเคเป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับมือใหม่ทุเรียนปลูกไม่ยากนะครับไม่ใช่พืชที่ปลูกยากเลยนะครับขอแค่คุณทำถูกต้อง ทำงานให้ถูกต้องตั้งแต่แรกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผลงานที่เห็นสวยงามณตรงหน้าไม่ใช่ ทำถูกต้องณตอนนี้แต่มันคือผลงานที่สะสมมาตั้งแต่เริ่มปลูกและทำถูกต้องมาเลยคือผลงานในหนึ่งปีเก้าเดือนนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนโอเคสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะครับทำงานให้ถูกต้องและคุณจะง่ายคุณจะมีหน้าที่เข้ามาแค่ใส่ปุ๋ยรดน้ำพ่นยาแต่งกิ่งเท่านั้นนะครับไม่ต้องไปรักษาโรคอะไรแต่ถ้าทุเรียนคุณโทรมหน้าที่ของคุณคือถามร้านยาว่าเกิดอะไรกับทุเรียนคุณรักษาโรคทั้งปีนะครับโอเคครับแค่นี้ครับไป ลาไปก่อนฝากไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ